ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปที่สองนะฮะของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ผมก็จะนำในส่วนของชุดเลขเด่นแล้วกันนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนเลขเด่น บนล่างก็เป็นชุดสูตรเดินยาวนะฮะระยะยาวระดับหนึ่งร้อยงวดขึ้นไปนะฮะ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับในส่วนของสูตรนี้นะฮะ ผมดูแล้วว่ามีประโยชน์นะฮะสำหรับ เอฟ ซี นะฮะถ้าเราเลือกนำไปใช้งานนะครับ ก็จะนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับลองนำไปคิดหรือว่าลองนำไป ใช้งานดูนะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับในส่วนของวันนี้นะฮะผมก็จะมีในสูตรของ เลขเด่นบนล่างนะครับระยะยาวหนึ่งร้อยสิบสามงวดนะฮะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ประมาณสักสิบสองงวดนะครับพอเป็นสังเกตส่วนที่เหลือ เอฟ ซี ก็ลองนำไปคิด ย้อนหลังดูก็ได้นะครับหรือว่าจะลองดูในส่วนของงวดถัดไปนะฮะ หรือว่าจะลองนำไปเปรียบเทียบกับในส่วนของสูตรอื่นก็ได้นะครับในส่วนของสูตรนี้นะฮะ สูตรนี้นะครับในส่วนของวิธีการทำนะครับผมก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับบวกด้วยตำแหน่งของหลัก หลักสิบล่างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะยกตัวอย่างให้ก็คือสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับแล้วก็จะบวกด้วยสามคงที่ อีกหนึ่งครั้งนะฮะสี่บวกสี่เป็นแปดนะครับบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ดนะครับบวกด้วยหนึ่งก็เท่ากับเลขสองครับบวกสองเป็นสี่นะครับแล้วก็บวกอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นห้าเป็นเลขเด่นสี่ตัวนะครับมามีโอกาสมาได้ทั้งหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับมาเฉพาะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย ในส่วนของสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเท่านั้นนะครับ ในส่วนตัวนี้เราไม่ได้หาในตำแหน่งของหลักร้อยนะ เอฟ ซี สามารถนำเลขชุดนี้ไปประกบกับในส่วนของสูตรอื่นได้เลยนะฮะ เพราะว่าเป็นสูตรเฉพาะปักหลักสิบปักหลักหน่วยในส่วนของสองตัวบนสองตัวล่าง เท่านั้นนะครับอย่างงวดที่หนึ่งนะครับได้หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับผลรางวัลออกมาที่ บนนะครับออกไปที่ห้าหนึ่งล่างหกสามก็ ในส่วนของตัวนี้ก็เข้ามาในส่วนของสองตัวบนนะ ก็คือออกไปที่ห้าหนึ่งนะ งวดถัดไปนะครับได้เลขเด่นก็คือแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สองนะ แล้วก็เลขเด่นแปด เก้า หนึ่ง สองก็เข้ามาในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับแล้วก็หลักสิบล่างนะฮะงวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ อย่างวันนี้นะครับเลขเด่นสาม สี่ หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับก็เข้ามา หลัก สองตัวบนนะครับงวดนี้ก็เข้ามาในตำแหน่งของ หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะฮะก็เข้ามาทั้งสองตำแหน่งนะครับ อันนี้ได้เลขเด่นก็คือแปด เก้า หนึ่ง สองนะฮะ แปด เก้า หนึ่ง สองก็วันนี้เข้ามาทั้งสองตัวเลยครับในตำแหน่งของสองตัวล่างนะ ก็คือออกไปที่แปด เก้า อันนี้ออกมาก็เอ่อเลขเด่นนะครับก็คือหก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ หก เจ็ด เก้า ศูนย์เลขหกเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะเจ็ด เก้าก็เข้ามาทั้งสองตัวบนเลยนะ อันนี้ได้เลขเด่นแปด เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับแปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ก็เข้ามาในส่วนของ สองตัวล่างนะครับ อันนี้ได้สาม สี่ หก เจ็ดก็เข้ามาในส่วนของ สองตัวล่างตรงๆนะในส่วนของชุดนี้นะ เรามาดูของถัดไปนะถัดไปได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ก็เข้ามาเลขศูนย์ก็เข้ามานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะฮะแล้วก็เลขสามตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับอันนี้ก็เข้ามาสองตัวบนนะ อันนี้หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดเลขหกเข้ามาในตำแหน่งของหลัก หน่วยบนนะครับเจ็ดก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขเด่นบนล่างนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่างหรือว่าจะมาเป็นคู่ก็ได้ฮะอย่างงวดล่าสุดนะครับงวดที่ผมให้ไปก็คือหก เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ศูนย์งวดนี้เขาก็สองตัวล่างเขาออกไปที่เก้าศูนย์นะครับก็ เข้ามาทั้งสองตัวเลยนะครับในตำแหน่งของเลขเด่นบนล่างหนึ่งร้อยสิบสามงวดนะฮะ อย่างงวดใหม่ล่าสุดนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของงวดใหม่เราก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักร้อยนะ หลักร้อยนะครับบวกด้วยหลักสิบล่างนะครับเก้าบวกด้วยสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกด้วยสามคงที่นะฮะ ก็จะได้สิบหกนะครับยกหกมาวางนะ ยกหกมาวางบวกด้วยหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับ เลขเด่นงวดนี้ก็จะเป็นหก เจ็ด เก้า ศูนย์นะฮะได้ตัวเดิมนะฮะเหมือนจะเป็นสามงวดติดแล้วอันนี้ก็หก เจ็ด เก้า ศูนย์อันนี้ก็หก เจ็ด เก้า ศูนย์ อันนี้เขาออกไปที่หก เจ็ดงวดที่สองเขาออกมาที่เก้า ศูนย์ งวดที่สามเขาจะมาทิศทางไหนครับ ก็ ต้องใช้ใช้สูตรอื่นนะครับมาช่วยจับดูนะในส่วนของสูตรนี้ ว่า ในสี่ตัวนี้เขาจะมาตัวไหนครับตอนเราก็ต้องหาในส่วนของสูตรอื่นเดี๋ยวผมจะหาในส่วนของ เลขชุดอื่นนะครับมาลองมาประกบกับในส่วน เลขเด่นบนล่างหนึ่งร้อยสิบสามงวดชุดนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นในส่วนของชุดสองตัวบนล่าง อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าววันนี้นะครับผมก็จะนำในส่วนของชุดเลขเด่นบนล่างหนึ่งร้อย สิบสามงวดนะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับเลขเด่นงวดนี้นะฮะที่ต้องเห็นแน่ๆคือหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ จะเป็น หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ หรือว่า ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับหาตัวเลขมาใส่ได้เลยนะฮะในตำแหน่ง สี่ตัวนี้ก็คือเป็นเฉพาะหลักสิบหรือว่าแล้วก็หลักหน่วย บนล่างเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวส่วนในส่วนของคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมอาจจะลงในส่วนของ สองตัว ปักหลักสองตัวล่างตรงๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับก็มี เอฟ ซี บางท่านขอมานะครับเดี๋ยวผมก็จะลงให้กับ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ก็จะเป็นในส่วนเลขเด่นบนล่าง หนึ่งร้อยสิบสามงวดนะครับ ตัวนี้นะฮะเดินดีนะฮะแต่ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับลองนำไปใช้งานหรือว่านำไปประยุกต์ใช้กับสูตรของที่ท่านมีนะครับผมว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมในส่วนของ ช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวลาเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอสวัสดีครับ